สวัสดีครับ วันนี้เรามี ดีแม็ก เครื่อง สามพัน นะครับ Common Rail รถปี สี่แปด นะครับ จุดสี่เก้า มาให้ชมนะครับ มี <laughs> มีตำหนินิดหนึ่ง อันนี้รอยสเกิร์ต รอยไอ้นั่นน่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่า มีรอย กันแมลงนะครับ สาดกันสาดแมลง นะครับ เป็นเครื่อง Common Rail ตัวไลเดอร์ตัวสูงนะครับ ตัวสูง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> เป็นเครื่อง สามพัน iteq นะครับ Common Rail ปี สี่แปด นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดินหน้าให้ อันลองสตาร์ทให้ดูนะครับ นะติดง่ายนะครับ รุ่นนี้มี A เอ บี เอส นะครับ ไฟไม่โชว์นะครับ อ่า ไฟไม่โชว์ เบรกมือกลางแล้วนะครับ มาดู ห้องเครื่องกัน เครื่อง Common Rail นะครับ ปี สี่แปด นะครับ ไอความร้อนก็ออกมาแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ของเครื่อง สามพัน Common Rail นะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ เป็นรถมือเดียว อ่า น็อตไม่ขยับนะครับ รถมือเดียวเลยนะครับ เครื่อง Common Rail เดี๋ยวราคาดาวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ